สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็บังเอิญไปซื้อของแล้วก็เจอไอติมตัวนี้ค่ะ มันคล้ายๆรูปทรงพิซซ่าเลยนะคะ ก็เห็นว่ามันแปลกใหม่ดีก็เลยลองเอามาทานนะคะ นี่ด้านหลังเขาบอกวิธีแกะด้วยเขาบอกว่าตรง open นี้ให้ฉีกออกมาแล้วมันก็จะเป็นข้อแบบนี้ นี่ค่ะ เขาบอกให้ฉีกแบบนี้ นี่เขาบอกให้ฉีกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาฉีกกันเลยค่ะ ฉีกไม่ออก ฉีกไม่ออกจริงอะทุกคน ได้แล้วได้แล้วนี่ค่ะ ชึบ โอ้ยด้านบนมันสกอตเทปเหนียวมาก โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ค่ะก็นี่ค่ะ อ๋อ มันให้เหมือนเป็นเทปแล้วเสร็จแล้วเราก็เอานี้ออก วิ่ง ติดขึ้นมา เอานี่ค่ะ ก็ด้านในก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ นี่มันคล้ายๆพิซซ่าเลย อุ๊ย มันคล้ายๆโคนไอศครีม นี่ไส้ด้านในก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะ ด้านนอกก็เหมือนเป็นเวเฟอร์ปกตินะคะ มาลองกินกันเลยค่ะ กัดเลยนะ เย็นฟัน
มันเป็นของที่ไหนไม่บอกเขาหน่อยเหรอ ของที่ไหน ของไทยเหรอ
ไม่รู้
ไม่น่าใช่
ทุกคนตรงนี้มันเหมือนเป็นช็อกโกแลตแข็งๆ มันเหมือนแบบว่า ด้านในมันก็จะเป็นไอศครีมปกติ ด้านบนมันก็จะแข็งๆ มันแบบกัด
นี่เขาเป็นของ
ครอบ
ลอตเต้ ลอตเต้คือที่ไหน
ไม่รู้
ญี่ปุ่น นี่ไอติม
น่ามันเป็นเหมือน
แต่มันเป็นภาษาเกาหลีอ่ะ
ด้านในมันเป็นไอศครีมรสวานิลาปกติเลยนะคะ
เนี่ยภาษาเกาหลี
ส่วนด้านบนแล้วก็ข้างสองฝั่งเนี่ยมันก็จะเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ มันเป็นแบบว่าช็อกโกแลตกับกัดไปแล้วมันกรอบแบบนี้ค่ะ
อ่ะลอตเต้ผลิตในประเทศเกาหลี
มากินต่อ
ของเกาหลีนะคะ ตอนแรกบอกลอตเต้ญี่ปุ่น เห็นไหม
อร่อยมาก ช็อกโกแลตกับวานิลาอร่อยมาก ไก่ข้าว เวียนฟัน อร่อยมาก คือด้านบนมันเหมือนช็อกโกแลตแล้วกัดแล้วมันก็ มันเหมือนแตก
อืม ของเกาหลี เราไปซื้อที่ไหนมา บอกเพื่อนนี่เผื่อใครอยากกินก็ไปซื้อ
ไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์มาค่ะ
แต่แถวที่ไหนก็น่าจะมีแหละ เดี๋ยวนี้เขาเอาต้องไอติมอย่างนี้เยอะแยะ
ฟู้ดแลนด์ ทุกคนจะสังเกตดีๆว่าตัวไอติมของวัน ตัวไอติมของวัน นิลาเนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นเศษช็อกโกแลตแบบ เป็นแบบว่าเหมือนแบบมันเป็นแผ่นอยู่แล้วแล้วเราเอามาทุบให้มันเป็นแตกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแล้วเขาก็มาผสมกับไอศครีมค่ะ อร่อย
อืมโอเค
กินกับเวเฟอร์เนี่ยอร่อยมากเลย ให้หนูกินหมดเลยไหม
อืม กินเลยนะเดี๋ยวค่อยกินข้าว
อร่อยมากพอเรา กินเนื้อตัวไอติมเนี่ยคือมันรู้สึกแบบว่ามันมีความช็อกโกแลตกัดกัดกัดเข้าไป พอเรากัดเข้าไปใช่ไหมมันรู้สึกแบบว่ามันมีเนื้อช็อกโกแลตแบบว่าค่อยๆละลายทีละปากแล้วมันรู้สึกมีความกรุบกรุบด้วยค่ะ
กรุบกรุบ
กัดไม่ออกเวเฟอร์เหนียว
อืม โอเค เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนดิ เดี๋ยวเพื่อนก็ไปหาซื้อได้แล้วก็
เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์เลยนะคะ ก็
วิลล่าก็น่ามี
มิลล่าน่าก็ น่าจะมีนะคะ
โอเค
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เราไม่ได้ไปกินต่อ
ใช่ <laughs>